Molly ครับหนึ่งกล่องไหนขอดูหน่อยครับ หน้ากล่องเป็นยังไงครับ โชว์กล่องให้ดูหน่อย
เป็นแบบนี้ค่ะ
โอเคค่ะแกะแกะมาให้ดูหน่อยข้างในมีกี่กล่องเล็กอ่าแกะเสร็จแล้วมันมีช่วยยกไปหน่อยนะครับ
แล้วก็
กล่องเล็ก
กล่องเล็ก
อ่าเราแกะออกมาดูว่าข้างในมี
ต้องแกะกล่องเล็กมันจะ
ใช่ ข้างในจะมีกล่องเล็กกี่กล่อง ขอดูหน่อยนะครับ
ต้องเป็นสิบห้ากล่อง
วันเกิดนะ วันเกิดวันนี้แกะ Baby Molly หนึ่งบล็อกกันเลยครับ Baby Molly
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอากันไกรตัดก่อน
ตัดนิดนึง ตรงซีลโอเค
โอเค
นี่แกนั่น
เปิดเลยค่ะ เปิดฝากล่องเลย ดูซิมีกี่กล่องข้างใน ว้าว นับนับนับให้หน่อย นับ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 ก่อน
ไม่
นับ
เทก่อน
นับเลยได้ไหมครับลูก
ต้องเทนะ
โอเคโอเค มีกี่กล่องนับ นับให้หน่อย นับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด สิบสอง
สิบสอง
โอเค กล่องต่อไปนะครับ เดี๋ยวมีอีกกล่องหนึ่งกล่องต่อไปนะ โอเค สวัสดีครับ